สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมือวันที่เจ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะครูจันทรเล่ามาให้เม็ดเดียวโตแดงเลยนะคะพี่น้องคะแล้วนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับสมุนไพรเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมื้อนี้ปูแล้วก็อ่านำสมุนไพรมาฝากพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการค่ะ
หมาเสียงหมาเออเจริญพรเด้อ
ค่ะ
เสียงรวยเสียงของรวย channel เรื่องมันลัดพุทธรักครับทั่วประเทศ
ค่ะ
นะเอาแนวทางนำเถอะ
มาเอาแนวทางบัดนี้เมื่อวานนี่เนาะปู่เว้าเรื่องสมุนไพรซั่นนี่ค่ะก็ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเป็นเพิ่นก็เลยถามมีคนนึงถามว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนี่กินอีหยังบอกถามปู่ให้แหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
เนี่ยก็มี เอ่อ มันมีอยู่อัน อันนึงก็คือ ขี้เถ้าขี้เถ้าไม่เสียกรู้จักบ่
ขี้เถ้าไม้หยังก่อครับปู่
ไม่เสียกไหมคืออีสานเขาเอิ้นไม่เสียก
ไม้เสียก
อืม
ค่ะ
ไม่เสียกน้ำทงไงทงหน้าไหม
อืม
ไม่เสียกนี่เขาเจ้าสิสามารถเอามาเฮ็ดดังว่าซั่นเฮ็ดดังเฮ็ดอันมามามาหนึ่งเซมะขามสมมันสิหวานสิไหม
อืม บ่รู้
สมัยพุทธโธไหม
บ่รู้จักเด้ค่ะปู่คะ
นี่แหละขี้เถ้าไม่เสียกขี้เถ้าไม่เสียกกับมือหนึ่ง อยู่ลำบากเนาะบ่อึดดอกไม่เสียก
ค่ะ
อืม ขี้เถ้าไม่เสียก
ใส่กับ ค่ะ
ขี้เถ้าไม่เสียกกับมือหนึ่งแล้วก็ สารสมนี่ เอ่อซ้ำเล็บโป้มือเฮานี่นะซ้ำเล็บโป้มือ
ค่ะ
เล็บเฮาเฮาวัดเอาเล็บโป้มือเฮาเนี่ย
ค่ะ
เฮาอันนั้นเอาให้มัน ใหญ่ส่ำมันเฮาก็ ความหนาก็บ่หนา
ค่ะ
บ่หนา จำโป้มือนี่ ซ้ำเล็บโป้มือน่ะเพิ่นว่าไว้จังซี่นะ
สำเร็จโปมือค่ะปู่คะ
อืม อันนี้เป็นยาผีบอกเด้นี่
ค่ะ
โบราณผู้เฒ่าไหมยาผีบอก ยาผีบอกพระธุดงค์ พระธุดงค์เพิ่นเป็นนิ่ว นิ่วในไตนิ่วในกระเพาะนี่เพาะเหี่ยวนิ่วในดีนิ่วหยังก็สร้าง ทุกนิ่วว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ค่ะ
พระธุดงค์เพิ่นบอก เอาว่ากับมือหนึ่งหั่น อ่าหินสมใส่หน่อยหนึงเหมือนบ่ต้องใส่น้ำกันกับสารสมเนี่ยเข้าต้มใส่น้ำมันก็ น้ำจัก ลิตรพุ่นแหล้วลิตรสองลิตรครึ่งก็ได้
ค่ะ
ใส่เข้าไปต้มพอดีๆมันดอก สีเหลืองอุ้ยๆเด้เฮาก็ห่อห่อขี้เถ้านี่ใส่ผ้าขาวเด้
โอ้บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ได้ต้มใส่นำกันติค่ะปู่
เอาห่อห่อผ้าขาวเด้ขี้เถ้า
อืมค่ะ
แล้วก็ตัดแล้วเฮาก็ต้ม ต้มแล้วก็สารสมใส่ลงไป เนี่ยมือละแก้วเศร้า เศร้าแก้วแรงแก้วสิล่ะว่าสิเด่นออกปิ้งปิ้งไปเลยว่าสิละลายออกไปเลย
อืมค่ะปู่
นิ่วในถุงน้ำดีก็ นี่นะอันนี้นี่สูตรนึงเนี่ยนี่
ค่ะ
เออขันพูดกันว่าหาหายากต้นไม้เสียก ตามที่เอ่อผีบอกพระธุดงค์เพิ่นว่าไม่เสียกอย่างเดียวไหมเพิ่นบ่ได้ว่าไม้อื่นไหม
ค่ะ
ในหนังสือเพิ่นว่าเขียนว่าไม่ไม่เสียก
ค่ะ
มือหนึ่งใส่ผ้าขาวมัดมัด ดีๆแล้วก็สารสมใส่โป้มือเฮาไหมเฮาเฮากิน
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดปูเฮ็ดร่องเมืองนี่ปูเป็นนิ้วนิ้วในไตไหม
ค่ะ
ออกมานี่เสียงมันดังปิ้งมาเดียว
อืม
นิ้วใน เอ่อในอวัยวะเพศเนี่ยเขาก็สร้างนิ้ว
ว่าแต่เป็นนิ้วติคะปู่ได้หมดติคะสูตรนี้
คนวางสั่นล่ะสูตรนี่เป็นเพิ่นว่าได้หมดคุณคุณนิ้วเลย
เออค่ะ
เป็นปอดเป็นหยังก็สร้าง
ค่ะ
มันอีกสูตรนึงก็คืออยู่ในหนังสือนี่ผู้ไปอ่านพ่อเนี่ย เอ่อสมัย รัชกาลที่หาเพิ่น สมัยเจ้าพุ่นนี่ เพิ่นใช้สมุนไพรหลายเด้สมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ก็มีนี่ล่ะมี มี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 ใส่บักนัด
ใส่บักนัดค่ะ
เออใส่บักนัดหกใส่
ค่ะ
บาดนี้สารสมนี่ซ้ำโป้มือคือกัน
ค่ะ
สารสมที่เขาใส่น้อยๆบ่ใส่หลาย
ค่ะ
ใส่ เอ่อเล็บแหมเล็บเล็บมือแหม
ค่ะปู่
เล็บโป้มือเฮานี่แหม
ค่ะ
วัดวัดใส่บ่หนาบ่หยังดอก นี่อันนี้ ให้ได้ให้ได้หกใส่ใส่มันแหมกินนวดมันแล้วเขากินเอาใส่มันแหม
เอาเอาใส่บักนัดหกใส่
เออใส่บักนัด
กับสารส้ม
สาร
ต้มใส่กันติคะบัดนี้ปู่
แล้วก็มาต้มใส่กันเลยบ่ได้ห่อนี่บ่ได้ห่อมีแต่กรองอย่างเดียวแต่กรองเอา
เออ
ผ่ากรอง
ค่ะ
เหมือนแก้วแรง เช้าแรงแก้วแรงเสียบ่โดนนะ
ค่ะ
ผู้กับ ให้โยมไปใส่ลองเบิ่งด้วยก็เจ้าเศร้าหลายอยู่เด้
อืมค่ะปู่
นิ้วมีถุงน้ำดีบ่เนี่ยนิ้วนี่ก็พอเหี่ยวบ่เนี่ย
ค่ะ
อันนี้สำหรับนิ้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มี หลายอันอยู่ จังเงิน
ปู่คะเออเออจำได้แล้วมีอั่นผู้หนึ่งแนวทางนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้เพิ่นสิปวดหลังปวดแอวลงร้าวมาลงขา นอนก็ปวดว่าซั้น เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดดีว่าซั้นเพิ่นว่า
ตัวอันนี้ อันนี้อันนี้มันมันเกี่ยวกับศีลเนี่ยนี่ศีลเอ็นเนี่ยกับ กรรมเนี่ยบ่ดีนี่จังปูนี่นั่งสมาธินี่สองชั่วโมงปูบ่ปวดแข้งปวดขาได้ย่างลุกขึ้นมาย่างเสย
ค่ะ
บ่ปวดที่คุณมื้อเดียวนี่ก็ย่างย่างย่างอยู่หน้าวัด
ค่ะ
โอ้ยไปนำย่างไปนำอยู่นี่
ค่ะ
ก็ ปวดนี่เขาเขาปวดนี่เขาก็บรรเทาได้ ด้วย สมุนไพรสี่ตัวคันคันบ่เอาหลายตัวเด้นี่
ค่ะ
คันเอาหลายตัวมันก็หลายมันก็หายากมันก็ ก็ไปซื้อก็ พวก กำลังเสียโค้งมากก็ซื้อโค้ง กำไฟรถขอน
โอ้
อิหยังมันนี่หลายแล้วตีนสินบ่ฮี กระดองหีหักกุนซื้อมันหลายคือหยังนี่
โอ้ โอ้ย หลายสมุนไพรเนาะค่ะปู่
เออซื้อซื้อโบราณเนี่ย
<laughs>
เจ้าปู่ไปศึกษามาหมดแล้วครูโทษแล้วพวกนี้
ค่ะ
ศึกษาทั้งภูเขาหมดไหม
ค่ะ
เออปนังกีนเนี่ยคือไม่ศึกษาทั้งภูเขาหมด
ค่ะ
นั่นละ ก็ มี นี่ละมี เอาซีตัวเอาซีตัวนี้ไอ้โยมเอ่อเพิ่นฟังมันเนี่ยเพิ่นเพิ่นจดเอารถนี่คือหนึ่ง มาอ่าหนึ่งหนึ่งโดรูล่ม
ค่ะ
โดบุญล่มนี่ คือมันสิ เอ่อเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงบำรุงร่างกายเด้
ค่ะ
อืมนี่คือโดบุญล่มตัวหนึ่งโด
ค่ะ
ตาว่าอีสานเขาเอิ้นว่าคิงไฟนุคม
ค่ะ
นี่โดบุญล่ม ขนมามาตากแดด เอาจักสามต้นกันต้นน้อยต้นต้นใหญ่ต้นเดียวก็ได้
ค่ะ
มีต้นใหญ่ต้นน้อยเด้
แม่นค่ะปู่คะ
อยู่น้ำตรงไห้ตรงหน้าน้ำเราบ่อึด โดบุญลมสอง สองนี่คือตะไคร้
ค่ะ
ต้นตะไคร้บ่บ่อยากดอกน้ำปลาน้ำดงมันสิกินหมากมันได้แม่น
ค่ะ
แต่มันสูงมันสิสี เหลืองเหลืองแดงแดงไปซั่นล่ะ
โอ้ ปู่คะ ผู้นี้เพิ่นอยู่กรุงเทพผู้นี้ค่ะปู่
เออ <laughs> อยู่เทียบโต
โอ้ถ้าถ้าเพิ่นอยู่กรุงเทพนี่เพิ่นสิสั่งนำปู่ได้บ่คะหรือว่าจั่งใดคะปู่คะ
ได้ได้สั่งต้องสั่งน้ำปูปูกับปักปักไข่ตากแดด ส่งไปให้จังซี่แหล้ว
เออโอ้โอ้ค่ะเดี๋ยวสิได้บอกเพิ่นค่ะปู่เพิ่นว่าเพิ่นมาปรึกษาอยู่เพิ่นปวดหลังปวดเอวนี่หลังนั่งเฮ็ดงานนี่ร้าวลงมาขาว่าซั่นเพิ่นว่า
เออจะมีนี่ล่ะโดบลม ตะไคร้สร้างนาวเชี่ยตาปลานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ละตัวแต่ละตัวนี่มันสิมีเขาเขียนไว้นี่ จังเอ่อ โดลมกับบำรุงร่างกายให้แข็งแรง นะ แก้ปวดหลังปวดเอวเขาเขียนไว้
อืม ค่ะ
ในหนังสือวันนี้อ่า ตะไคร้นี่ก็ระบาย อ่อนๆ
ค่ะ
แล้วก็ปวดหลังปวดเอว บัดนี้ เอ่อสร้างเน่านี่ก็ ปวดกล้ามเนื้อปวดหยังปวดเส้นปวดเอ็น
ค่ะ
เออปวดหัวปวดหยังสิละแก้ปวด
ค่ะ
ปวดก็ปวดบัดนี้ แก้ตาปลานี่ แก้ตาปลานี่มันเป็นแก้เส้นแก้เอ็นเอ็นคอร์ดเอ็น ตึงเอ็น แข็งเอ็นพวกนี้ละ
ค่ะ
ปวดเอ็นปวดเส้นพวกนี้ละ ร่วมเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นยาสมุนไพร ที่ แบบว่าคนกินเข้าไปแค่หมอสองหมอเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันสิย่างกระปี้กระเป๋าย่างได้ด้วย
อืมค่ะ
สำหรับสมุนสมุนไพรผู้ศึกษาว่า
ค่ะ
ตอนนี้ความฝันสิเอาความฝันบ่
แม่นค่ะเอาความฝันเลยค่ะปู่บัดนี้
ความความฝันเมื่อคืนฝันว่าขี่รถไปแก่บอกทุเรียน
โอ้
ขี่รถตู้
ค่ะ
ครูจันทรขี่รถตู้ไปไปเพิ่นปลูกสวนบอกทุเรียนเหมือน
ค่ะ
ว่าอยู่ <laughs> ฝันเกี่ยวครูจันทรไปปลูกทุเรียนใส่รถตู้ว่ามีรถกระบะใส่รถตู้เต็มรถตู้ไปขายว่า
ค่ะ
อืมนี่เลยถามว่าเลขตัวไหนเลยเนาะเราอันบอกแต่เนี้ยอยู่หันเนี้ยอันเราว่าอยู่ในป้ายมันนั่นป้ายแดงยิ่งครึ่งไม่เห็นติวัน
อืมค่ะ
เมื่อเป็นไฟแดงไฟจ้าเดี๋ยวไปเห็นแป๊บเดียวมันหายไปไง
ค่ะ
ในความฝันไปเห็นเลยสองเก้าศูนย์เลย
สองเก้าศูนย์ค่ะ
อืมตัวเดียว
ค่ะ
สองเก้าศูนย์เราว่าสองเก้าศูนย์จับเอาเลยว่าซั่นเราว่า
ค่ะ
สองศูนย์เก้าศูนย์เราว่าสิกูจะท่อนนี่ท่อนมากขึ้นนี่กูจะบอกหาจุดทูปให้มากเลยวะ
ค่ะ ค่ะปู่
อันนี้เลยแล้วมักอยู่มันมันออกเก้าหนึ่งนะเก้าศูนย์เนี่ยบัด
ค่ะปู่
เก้าสามยังเก้าสี่ไปกันนะ
ค่ะ
เก้าสองก็ออกแล้วนะ
ค่ะ
อืมมันแน่นอนดอกลูกมันหมุน <laughs> เขาหมุนรวยรวยรวยมันตกปังแรง
ค่ะปู่
<laughs> แล้วสมุนไพรก็มีหลายอย่างอยู่จำพวกเอ่อผู้เป็นมะเร็งมดลูกมะเร็งไตนมมะเร็งมันนี่ก็กินข้อยงูเขียว
ค่ะ
ต้นข้อยงูเขียวนี่ก็บรรเทาได้นี่แม่ใหญ่หนึ่งเราว่าเราเสียต่อหมอหมอเราโรงพยาบาลนะไปรักษาแล้วรักษาอีกวันนี้เขาก็ว่าให้มารักษาอยู่บ้านบ่โดนก็ตายเลยน่ะ
อืม
เลยถามมันว่าเป็นโรคอยู่โรคมะเร็ง
ค่ะ
มะเร็งมะเร็งปอดว่า
ค่ะ
มะเร็งปอดมะเร็งมะเร็งมดลูกมะเร็งไตนม
ค่ะ
เขาเขียนว่ามะเร็งทุกชนิดนั่นแหละว่า
ค่ะ
คันผู้ใดอยากนมอยากแน่นก็หาต้นนั้นมาต้มกินเลยอายุวัฒนะบ่เฒ่าว่าหยัง ริ้วรอยริ้วรอยบ่ย่านเด้
ค่ะ
เบิ่งผู้ผู้กินนี่ขนาดอายุหกสิบปีนี่หัวกระงอกหน่อยๆวันนี้ก็มองกันเอียงมองตานี่
ค่ะ
จึงก็อย่างนี้เด้
โอ้
เออร้อยร้อยตีนกาเข้าไปเนาะ
<laughs> ค่ะ
คือหัวบวบก
โอ้ ปู่ต้มจันทุกมื้อติคะ
ตัวเดียว เออต้มกินมื้อละหาเปียงหกเปียงนี่กูมือไปเรื่อยๆละต้มกินไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะปู่คะ
เขาเขียนไว้ในหันนี่มันสิมีเนาะเขาว่ารักษาแผลภายใน
ค่ะ
มะเร็งภายในมะเร็งภายในเนี่ยนี่
ค่ะ
แล้วก็รักษาแผลรักษามะเร็งภายในแล้วแล้วก็รักษาปวดแก้ปวดหลังปวดเอวแล้วก็อายุวัฒนะ
อืม
อายุยืนอายุยืน
ค่ะ ค่ะ
หัวบวกตัวเดียว
ค่ะ
ก็ต้องใส่ตัวอื่นว่าผู้ไปต้มกินโอ้ยว่ามันดีครับ
ค่ะ ค่ะจบแล้วค่ะปู่จบแล้วค่ะปู่พอดีค่ะ
เออพ่อเดียวให้พร
ค่ะ
พร เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี นี่ความสุขความเจริญให้สุขความมันมันวันที่วันที่ยังก่อนวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
วันที่ สิบหกค่ะ
สิบหกเนาะ
ค่ะ
แต่อีกบ่โดนกับเขาพรรษาหรอก
ค่ะ
อธิษฐานเราผู้ใดเขาพรรษาเศร้าเราก็เศร้าบ่เศร้าก็กินต่อ
<laughs>
อธิษฐานเราให้มีความสุขความเจริญ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นล่ะผู้เบิ่งแล้วคืออ่านั่งสมาธิเบิ่งคือนั่งเราก็ไปหาตัวเบิ่งน้ำมันโรงพยาบาลสินะจิตเอาจิตไปวัดเบิ่งไหม
ค่ะ
มันเกิดลิมิตขึ้นมาหามองทะลุเห็นนี่คือผู้ใดว่าเป็นโรคนี่มันเป็นลาภอันประเสริฐอีหลี
ค่ะปู่
ผู้นึกผู้ว่าเป็นโรคไปเฝ้าผู้เป็นโรคผู้ว่าเป็นโรคไปเฝ้าผู้ป่วย
ค่ะ
ยืนเพิ่งกันผู้หมอนี่ย่างปั๊บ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 เบิ่งสร้างยาสร้างหยังฉีดทั้งพาทั้งหยังเบิ่งแล้ววู้มันเกิดลิมิตนะผู้ที่เขาส่องมึงในโรงพยาบาลสิไหม
ค่ะ
อืมนี่แหละก็เลยว่าแต่แรกก็เข้าสุขภาพก็ดีกว่าบ่ได้เอ่อจะกินสมุนไพรจังซี่จังเบาหวานนี่ปูมาพออีกตัวนึงนี่คือเอ่อต้นเอ่อผักผักนั่งเลิศนี่ละ
ค่ะ
สุดยอดเลยผักนั่งเลิศนี่มันกินง่ายๆไหม
ค่ะ
อืมเคี่ยวกินครับแล้วกินก็ได้ใบมัน
ค่ะ
เกี่ยวเบาหวานความดันอยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะอยู่รอๆจมูกเฮานี่ล่ะสมุนไพรอยู่ครัวอยู่รอครัวรอ <laughs> สายทางเฮียนเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าคนบ่ฮู้นะ
ค่ะ
ฮู้แต่ว่าเป็นผัก เดินน่ะมีความสุขความเจริญอายุมันคนยืนบ่เป็นโรคเป็นภัยเดินทางไปใช้ปลอดภัยคุณพระรัตนคุ้มครองพระรัตนตรัยคุ้มครองแล้วก็คุณครูบาอาจารย์คุ้มครอง ผู้มือนี่มันโลกเปลี่ยนไปเรื่อยฝนอยากตกก็ตกบ่อยากตกก็บ่ตกเลยแล้ง
ค่ะ
หมู่จังนึงก็แล้งอยู่ใกล้กันแล้งก็มีตกก็มีองก็มีเด้
ค่ะปู่คะ
อืมโลกใบเดียวกัน
ค่ะ
นั่นน่ะผู้ทุกข์ผู้ทุกข์ก็ทุกข์หลายผู้มีพอกินกับไข่น่ะชีวิตคนบ่คือกัน
ค่ะ
ก็น้อมก็อยู่ด้วยกับอาหารมีอาหารน่ะมันก็ดีเด้
ค่ะ
มีเงินหนึ่งเป็นทำเป็นคักก็อย่างอื่นบ่
ค่ะ
นั่นน่ะญาติโยมเพิ่นก็ทำบุญทำทานแก่ศาสนาคันบ่มีโยมก็บ่มีโยมเฮ็ดบุญเนี่ยตัวบุญนี่คือตัวโยมเด้
ค่ะ
บุญมันอยู่กับโยมเด้ตื่นเช้ามาสิเฮ็ดหยังเนาะไปให้หลวงพ่อเนาะเฮ็ดหยังเนาะไปญาติโยมเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เบิ่งแล้วรวยเสียของรวยเนี่ยเอ่อเดี๋ยวก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเออเออนะ
ค่ะปู่ขอบคุณหลายๆค่ะ
คนฟังคลิป เออกดไลค์กดแชร์เบิ่งนะเออเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะกราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ
เออเจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะอ่าครูจันทรเม็ดเดียวเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเม็ดเดียวเลยนะคะครูจันทรสองเก้าศูนย์ค่ะพ่อพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางของปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะไปพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี